ว้าย พ่อใหญ่นั่นบ่มานาพอดีเลย เออ บักเขือคืนเนี่ยมันคือมา งามกระดอกกระเดี้ยแท้ละมึงเนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ย กะเก็บไปตำเซตำบักฮุ่งกันนั่นนี่ เว้ย คือจะบ่มาดอกติแหละเนาะ เพลินเลยข่อย
เอา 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 เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยัง ฮะ คนบ่อยู่มาหาแอบลอยเอาของกันติ
ฮะ
ฮะ ปะโถ เจ้าลูกบ้านไหนเนี่ย
ฮะ
ลูกบ้านไหน
ข่อยก็อยู่แถวนี้ละ
คนปลูกไว้ก็บ่ปลูกอยู่ปลูกกิน มาหาลอยมาจกของคนจังซี่มันสิแม่นแนวเด้อ มันต้องไปขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านนี่เนี่ย
โอ้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ต้องไปคุยกัน ต้องไปกินน้ำเย็นเด้เนี่ย
เออ เจ้าใจเย็นๆ เจ้าใจเย็นๆ เจ้าก่อน
มันบ่เย็นดอก
ต้องการหยังบอกข่อย ต้องการหยังบอกข่อย
ข่อยปลูกมาจักมื้อจักเดือนจักปีเนี่ย ก็ข่อยหดน้ำหดหยังมาเท่าใด เจ้าบ่คิดถึงใจข่อยติ มันบ่ได้เด้ ต้องไป
เอา เจ้าใจเย็นๆ ข่อยบ่ไปดอก ข่อยจะบอกพยาบาลนั่น
เจ้ามีแนวมาให้ข่อยบ่
ข่อยบ่มี
ตอนเนี้ยบ่มีหยังเลย
บ่มีหยัง มีแต่ตัวข่อยนี่เอาบ่
ในกระเป๋าบ่มีหยัง
บ่มีหยังเลย
โอ้ย อิหยังเนี่ย บ่มีหยัง
มีแต่ตัวข่อยนี่เอาบ่
ก็ยังสิ โอ้ เดี๋ยว โอ้ เออ สิพอแก้ขัดได้สิ พ่อใหญ่กะว่าง
แก้ขัดอยู่แม่นบ่ ได้อยู่แม่นบ่
พ่อใหญ่กะว่างมาโดนเราไป แก้ขัดก่อนเด้อ เจ้านั่น
เออ ใครแน่
โอ้ อย่าปากเด้อ อย่าไปบอกพ่อบอกแม่เด้อ
เออ ใครแน่ ใครแน่
โอเค โอเค ตามนั้น อย่าปากเด้อ
เออ บ่ปาก บ่ปาก
เข้าไปนี่
บ่เข้า บ่เข้า
เข้าไปเลย
เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เข้าไป
ใจเย็นๆ เด้อพ่อใหญ่เด้อ เข้าใจเย็นๆ
นั่นละ นั่นละ นั่งลง
นั่ง นั่ง
ไปไปเนี่ย มา ไปให้เสียผ้าให้มันเรียบร้อยไป
ได้แล้ว ได้แล้ว
เออ
โอ้ย โอ้ย เกือบได้เข้าบ้านพยาบาลแล้วข่อย
ไปไปเนี่ยพ่อใหญ่ก็บอก เออ
แล้วแล้วเด้อ แล้วต่อกันแล้วเด้อ
เออ เออ โอ้ย
เออ แล้วต่อกันแล้ว
โอ้ย พ่อใหญ่ก็ได้
เกือบได้เข้าบ้านพยาบาลบ่ข่อย
ไปไป